สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะวันนี้ วันนี้ป้าอิ๋วไม่ได้ชวนเรามาทำอาหารอย่างที่เคยนะคะ วันนี้จะพาเราไปทานอาหารที่ร้านอาหารกันค่ะ ก่อนไปทานอาหารมาชมเมืองที่ป้าอิ๋วอยู่กันนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของตัวเมืองค่ะ ทุกเมืองจะมีที่ว่าการอำเภออย่างนี้นะคะ เราเรียกกันว่า Rathaus ค่ะ Rathaus ก็คือที่ว่าการอำเภอที่ทุกคนมาติดต่อในเรื่องต่างๆนะคะ ช่วงนี้เริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นไม้ที่ทางการปลูกไว้ปกติที่เป็นสีเขียวก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็ร่วงลงมา เรียกได้ว่าช่วงฤดูเปลี่ยนสีของใบไม้นั่นเองค่ะ ฤดูนี้สวยงามและโรแมนติกมากค่ะ คราวนี้มาดูร้านอาหารที่ป้าอิ๋วพามาทานกันนะคะ ชื่อร้านก็ตามป้ายเลยนะคะ ก็คือ Brauerei Gasthof Blumenhof ถ้าเมื่อใดที่เรามาร้านอาหารแล้วเจอคำว่า Brauerei นั่นหมายความว่าร้านอาหารนี้จะมีเบียร์เป็นของตัวเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าถ้าร้านไหนมีเบียร์อร่อย ร้านอาหารก็จะขายดีไปด้วยค่ะ เดินผ่านหน้าร้านนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเวลาเปิดปิดค่ะ สิ่งที่เราควรรู้นะคะก็คือ ทุกร้านอาหารเขาจะมีวันหยุดค่ะ เราจะสังเกตนะคะคำว่า Montag ค่ะ แปลว่าวันจันทร์ และมีคำว่า Ruhetag คำนี้แปลว่าวันหยุดทำการของร้านค่ะ เราชื่นชอบร้านอาหารร้านไหนเราควรจะต้องจำคำนี้ไว้นะคะ จะได้มาไม่พลาดค่ะ มีคำคมเขียนไว้นิดหน่อยนะคะ Blumenhof เป็นชื่อของร้านนะคะ Wo Fremde schnell zu Freunden werden แปลว่าที่ที่คนแปลกหน้าจะกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็วค่ะ ความหมายดีมากๆค่ะป้าอิ๋วเลยเอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ส่วนด้านล่างก็อธิบายสรรพคุณของร้านนะคะ Hochwertige und regionale Küche แปลว่าครัวที่มีอาหารท้องถิ่นที่มีคุณภาพมากนั่นเองค่ะ ร้านอาหารร้านนี้เคยเป็นบ้านที่เรียกว่า Fachwerkhäuser แล้วก็เอามารีโนเวทใหม่นะคะ ด้านนอกจะมีที่นั่งในฤดูร้อนค่ะ แต่ช่วงนี้หน้าหนาวเขาก็เก็บโต๊ะเก้าอี้เข้าไปข้างในค่ะ หน้าร้านก็จะมีเมนูบอกมีราคาเรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญคือมีป้ายบอกว่าเว้นระยะห่าง 1.5 เมตร แล้วก็ ลูกค้าต้องมีการฉีดวัคซีนหรือว่า เทสโคโรนามาแล้วว่าไม่ติดเชื้อนะคะ เขาจะมีการขอเช็คดูค่ะ เดินเข้ามาด้านในเราก็จะเห็นแท้งกลมๆแบบนี้นะคะ คือที่ทำเบียร์นั่นเองค่ะ บ่งบอกว่าร้านนี้เบียร์ทำเองค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้ค่ะ แต่ก็เหมือนร้านอาหารทั่วไปนะคะ ก็จะมีเมนูแนะนำวางไว้บนโต๊ะค่ะ ตามกฎหมายของเยอรมันนะคะว่าอาหารจะต้องบ่งบอกราคาชัดเจนค่ะ ร้านอาหารร้านนี้จัดเป็นอาหารท้องถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะตกแต่งแบบเป็นไม้ๆค่ะ ตู้นี้คือที่แขวนเสื้อกันหนาวนะคะ ถ้าเราเห็นแบบนี้เสื้อกันหนาวเราจะต้องแขวนไว้ที่นี่ค่ะ ส่วนเมนูอาหารก็จะมาเป็นไม้หนีบแบบนี้นะคะ คือแบบดั้งเดิมเลยค่ะ อาหารมีให้เลือกหลายอย่างตามที่เราชอบเลยค่ะ อาหารในร้านเยอรมันจะมีเมนูไม่มากนะคะ แต่อาหารทุกอย่างคุณภาพค่ะ เริ่มแรกสุดเราจะต้องสั่งเครื่องดื่มก่อนนะคะ วันนี้สั่งเบียร์ของที่ร้านนี้ค่ะ เพราะเบียร์ของร้านนี้แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเบียร์ที่ดีที่สุดในเมืองที่อยู่เลยค่ะ อันนี้เราจะเรียกว่า Helles Bier คือเบียร์ที่มีสีใสแบบนี้นะคะ อาหารเราก็สั่งไปแล้วนะคะ อันนี้คือสลัดที่จะมาคู่กับอาหารบางจานค่ะ อาหารบางอย่างจะไม่มีผักอยู่ในจานนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดผักแบบนี้ค่ะ สลัดผักของที่นี่น้ำสลัดปกตินะคะ จะเป็นแบบน้ำใสค่ะ และไม่มีน้ำสลัดครีมแบบที่คนไทยนิยมทานนะคะ แหวกดูด้านล่างนะคะ ก็จะมีแตงกวาแล้วก็กะหล่ำปลีค่ะ สลัดที่นี่เขาจะแช่น้ำสลัดผักเป็นอย่างๆไปนะคะ แล้วเวลาเสิร์ฟก็จับเอามารวมกันในจานค่ะ อาหารของป้าอิ๋วมาแล้วนะคะ วันนี้สั่ง Sauerbraten ค่ะ เป็นเนื้อชิ้นใหญ่ที่หมักด้วยน้ำส้มบาลซามิกแล้วก็ไวน์แดงค่ะ แล้วก็นำไปอบนานพอสมควรเลยค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับลูกบอลมันฝรั่งแล้วก็กะหล่ำปลีม่วงแบบจานข้างบนนะคะ ส่วนอีกจานของคุณลุงนะคะจะเป็น Schweinebraten ค่ะ เป็นเนื้อหมูชิ้นใหญ่ๆอบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวนะคะ ส่วนอีกจานเป็นเนื้อมาคู่กับซอสครีมเห็ดค่ะ เสิร์ฟพร้อมขนมปังอัดก้อนที่เรียกว่า Knödel จานนี้อร่อยมากเลย และป้าอิ๋วก็คิดว่าน่าจะถูกปากคนไทยเราด้วยค่ะ สำหรับเนื้อหมูอบราดซอสจานนี้นะคะ เรียกว่า Schweinebraten จัดเป็นอาหารท้องถิ่นของรัฐ Bavaria ทางใต้ของ Germany เลยนะคะ และเป็นอาหารที่นิยมทานกันในงานเลี้ยงต่างๆด้วยค่ะ ส่วนจานของป้าอิ๋วนะคะ Sauerbraten สำหรับตัวเองนะคะ ร้านนี้ทำค่อนข้างเปรี้ยวไปนิดนึงค่ะ เพราะอาหารจานนี้เป็นจานโปรดของป้าอิ๋วนะคะ เวลาไปร้านไหนแล้วเจอว่ามี Sauerbraten ป้าอิ๋วก็จะสั่งทานเสมอค่ะ ก็เลยพอจะรู้นะคะว่าในเมืองที่อยู่เนี่ยร้านไหนอร่อยสุด อันนี้แยมจากผลไม้ที่เรียกว่า Preiselbeeren เขาจะมีรสหวานนะคะ คล้ายๆแยมค่ะ เสิร์ฟทานคู่กันกับ Sauerbraten ค่ะ ส่วนเจ้าก้อนกลมๆนี้เรียกว่า Kloß เป็นลูกบอลมันฝรั่งค่ะ เขาจะเสิร์ฟมาคู่การทานเป็นส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะคะ และที่เสิร์ฟมาอีกอย่างหนึ่งก็คือกะหล่ำปลีม่วงค่ะ เราจะเรียกว่า Blaukraut ทั้งหมดคือเป็นเซตของอาหารจาน Sauerbraten ค่ะ ลูกบอลมันฝรั่งนะคะ ข้างในเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ และเวลาทานเราก็จะทานคู่กับซอสที่มาด้วยกันในจานค่ะ ก็เหมือนกับคนไทยที่เราทานข้าวกับน้ำแกงนั่นนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตของจานนี้นะคะ แทนที่จะเป็นมันฝรั่งก็กลับเป็นขนมปังค่ะ แต่เป็นขนมปังที่เอามารวมกันปั้นแล้วก็เอาไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนจานป้าอิ๋วที่เป็นเนื้อที่เรียกว่า Sauerbraten นะคะ จะเป็นเนื้อแบบอมเปรี้ยวอมหวานแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทานกับซอสเหมือนกันค่ะ ใครถ้ายังไม่เคยลองทานอาหารแบบนี้ลองดูนะคะ เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับการทานอาหารแบบนี้นะคะ แต่ว่าอยู่ไปนานๆก็จะชินแล้วก็อร่อยค่ะ เบ้าคราวหรือกะหล่ำปลีม่วงนี้นะคะ ก็จะนุ่มๆ แล้วก็หวานนิดๆ มีรสของแอปเปิลหน่อยๆค่ะ กะหล่ำปลีม่วงอันนี้นะคะ เขาจะซอยบางๆ แล้วก็เอาไปต้มค่ะ แล้วปรุงรส ยอมรับนะคะว่า Blaukraut เนี่ยป้าอิ๋วไม่เคยทำเองเลยค่ะ เคยซื้อมาแต่เป็นกระป๋องสำเร็จรูปเอามาทานกับอาหารที่เราทำเองค่ะ ส่วน Sauerbraten จานนี้นะคะ แปลเป็นภาษาไทยว่าเนื้อหมักน้ำส้มค่ะ ป้าอิ๋วก็เคยทำค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน แล้วก็ทานกินกัน 2-3 คนนี่จะไม่ค่อยคุ้มกับการทำครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เขาจะนิยมทำกันเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่ามีเวลานานค่ะ ถ้าได้ทำเมนูนี้อีกเดี๋ยวป้าอิ๋วจะเอามาให้เพื่อนๆชมนะคะ วันนี้กลับบ้านด้วยความอิ่มอร่อยค่ะ มื้อนี้จ่ายไปประมาณ 50 ยูโรนะคะ ไม่มีบิลให้ดูเพราะว่าที่นี่เขาเป็นระบบที่ไม่ใช้กระดาษค่ะ โชว์จำนวนเงินให้ดูจากเครื่องแล้วก็จ่ายเงินเรียบร้อยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ